ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช
เจีย ยู่อีซินนี้ฮวดไช้ สวัส
สวัสดีปีไก่ทอง
ดี สำหรับตรุษจีนนี้ทางเซย่าช็อปแจกอั่งเปาใครอยากได้ add ไลน์ที่ ID นี้เลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะร้านเซย่าช็อปนะคะ ยังแจกสกุชชี่
ต้ม100 ลูกค่ะ
ใส่ในกล่องเซย่าเซอร์ไพรส์ให้น้องๆในวันตรุษจีนนี้ด้วยนะคะ
และขอให้น้องๆได้อั่งเปาตัว
ตัว ไก่ สวัสดีค่ะ วันนี้มาม่าโอและน้องเซย่านะคะ จะมารีวิวอะไรคะ
นกเพนกวินสกุชชี่ค่ะ
ของ
ไอบู
มีกี่แบบคะ
สี่แบบค่ะ
กี่สี
สองสีค่ะ
แล้วเราเอานี้มาทำไมอ่ะ
เอาหมูมาสวัสดีค่ะ
เอามีสองสีไหนคะ มีสีอะไรบ้าง
มีสีชมพูและสีฟ้าค่ะ
มีทั้งหมดสี่หน้าด้วยกัน ขอโชว์ก่อนนะคะ เวอร์ชันใหม่ หน้าหนึ่ง
นอนดีกว่า
หน้าที่สอง
แบบนี้นะคะ
นะ หน้าที่สี่นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ แพ็กเกจเหมือนกันหมดเลย ต่างกันแค่สีแล้วก็หน้า เราจะแกะทุกตัวนะคะ แล้วก็มาวางเรียงไว้ให้ดู ดมสีฟ้าก่อน กลิ่นเหมือนกันนะ กลิ่นเหมือนลูกอมเลยอะ รู้สึกสดชื่น
ขอดูกันเลยกัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งค่ะ
จบคลิปขำค่ะ
นี่นะคะหม่าม้านะคะ จะมีอะไรมาให้เล่นใหม่ เราจะมาลองความสโลว์กันนะคะ แล้วก็จับเวลาว่าได้กี่วินาที เอาไหมคะ ก็เดี๋ยวเราจะจับเวลากันนะคะ โดยใช้นาฬิกาจากมือถือนะคะ เซย่ากำไว้ก่อนกำแน่นๆเลยนะคะ เดี๋ยวปล่อยพร้อมกันแล้วหม่าม้าจับเวลานะ จับเวลา ความสโลว์เท่าไหร่ ตักติ๊กตักติ๊กตัก5 วิแล้ว 9 วิแล้ว10 วิยังอยู่เลยยังอยู่เลย นี่ยังอยู่นี่ยังอยู่
ไม่อยู่
หมดแล้วนะคะ จับเวลาแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด 15 วินาทีค่ะมาม่าโอและน้องเซย่านะคะ ขอให้คะแนนความสโลว์ของเพนกวินนี้นะคะ คะแนนเต็ม 5 ดาว ให้ 4 ดาวค่ะ อันนี้นะคะเป็นคะแนน 4 ดาวจากมาม่าโอและน้องเซย่าเป็นคนให้เองนะคะ เรามาดูความ slow นะคะ เนื้อของสกุชชี่เนี่ยจะเนียน พอเวลาเราบีบลงไปความนุ่มมือความ slow นี่ จะถือว่าอยู่ในระดับดีนะคะ คือไม่ได้ slow ค้างไว้เลย แต่ความ slow ถือว่าโอเคเลยค่ะ เพนกวินทั้ง 4 ตัวนะคะ สีฟ้าจะเป็นปากเหลือง แล้วก็สีชมพูจะเป็นปากสีชมพูนะคะ ด้านหลังจะมีจะงอยผมทุกตัวเลย
แล้วแต่ตัวมันเมื่อมันหง่อยมันจะเป็นสีตัวของมันและหัวของมันนะคะ
เซย่าลองทำหน้าเหมือนตัวนี้สิ
ตัวไหนอ่ะ มันทำอย่างเงี้ย
หลับอย่างเงี้ยคะ
ไม่กระพริบตาได้อย่างเดียว
แอบกระพริบยังไง
มันยิ้มหรือเปล่า
ยิ้ม ถ้าน้องๆนะคะอยากรู้ว่าสกุชชี่ในร้านเซย่าช็อปนะคะ มีกี่ดาวกันบ้างนะคะ ก็อย่าลืมกด
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
วันนี้หม่าม้าโอและน้องเซย่านะคะ ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ